เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่สนามหลวงได้รับความสนใจมากจากทั้งประชาชนและสื่อมวลชนกับกิจกรรมที่เป็นที่รักษาพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้รับการเยียวยาทั้งจากเจ้าหน้าที่ทางการและจิตอาสาที่มาร่วมช่วยเหลือประชาชนที่มาร่วมถวายอาลัยซึ่งกิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมแจกอาหารบริการประชาชนเพื่อร่วมทำความดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่ง เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญภายใต้โครงการหนึ่งความดีล้านความรักภูมิใจภักดิ์พระพันปีหลวงที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านการทำความดีและการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน นางสาวซาบีดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้สะท้อนพลังแห่งความดีความเมตตาและความกตัญญูตามแบบอย่างพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยมาอย่างต่อเนื่องซึ่งการบริการประชาชนในวันนี้ได้รับความสนใจและการช่วยเหลือจากทั้งเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทำให้การบริการประชาชนเป็นไปด้วยความสะดวกและเรียบร้อยอย่างทั่วถึง นายไชยชนก ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้เดินทางมาชื่นชมกิจกรรมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมทั้งจิตอาสาที่มาร่วมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือและความสามัคคีในสังคม แต่ที่น่าสนใจคือกิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับที่แตกต่างกันอย่างมาก จากทั้งประชาชนและสื่อมวลชนบางคนเห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นการแสดงความเคารพและจงรักภักดีต่อพระราชชนนีพันปีหลวงแต่บางคนก็มีความคิดเห็นว่าการแสดงความเคารพแบบนี้อาจจะเป็นการเล่นร้ายต่อความเป็นไปตามพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ไม่ต้องการให้มีการแสดงความเคารพแบบเป็นการแสดงตัวอย่างนี้คุณคิดยังไงกับกิจกรรมนี้คุณเห็นว่ามันเป็นการแสดงความเคารพแบบไหนมีความคิดเห็นอะไรอีกไหมที่คุณต้องการแชร์มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้